ถ้าหากตั้งคำถามว่าสัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุด แน่นอนว่าทุกคนต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเสือชีตาห์ที่สามารถวิ่งได้ระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าหากเราไม่นับว่าสัตว์เหล่านั้นวิ่ง คุณจะพบว่าปลากระทงร่มสามารถทำความเร็วในน้ำได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าหากคุณรวมบนฟ้าด้วยแล้วแล้วก็ มันจะมีความน่าสนใจมากกว่าที่คุณคิด หรือถ้าหากคุณค้นหาสัตว์ที่เร็วที่สุดในโลก คุณก็จะพบชื่อของเจ้าเหยี่ยวเพเรกริน เจ้าของความเร็วสูงสุดเมื่อทิ้งตัวลงในแนวดิ่งที่ ห้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ้าเหยี่ยวเพเรกรินเป็นหนึ่งในนักล่าที่เก่งกาจที่สุดในโลก โดยเฉพาะประสิทธิภาพในเรื่องของความเร็ว ในการบินในแนวดิ่งด้วยลักษณะพิเศษ ทำให้มันสามารถทำความเร็วเฉลี่ยได้สูง ตั้งแต่ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนไปถึง ห้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตามความเร็วสูงสุดที่เคยวัดได้จริงของเจ้าเหยี่ยวเพเรกริน คือ สามร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่แค่นี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนบนโลกใบนี้ที่สามารถทำความเร็วเทียบเคียงได้เลย ในขณะที่มันบินเป็นเส้นตรงเจ้าเหยี่ยวเพเรกรินจะบินด้วยความเร็วประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมันสามารถเร่งความเร็วได้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อไล่ล่าเหยี่ยวแต่พลังที่แท้จริงของพวกมันจะแสดงออกก็ต่อเมื่อพุ่งลงในแนวดิ่ง โดยอาศัยข้อได้เปรียบจากแรงโน้มถ่วงของโลกช่วย แต่ถ้าว่าถ้าเรามาวัดความเร็วในแนวราบ เจ้าของตำแหน่งสัตว์ที่เร็วที่สุดอาจเปลี่ยนไป โดยปกติแล้วสัตว์จำพวกนกนางแอ่นถือว่าเป็นนกที่บินในแนวราบได้เร็วที่สุดในโลก ในทางตรงกันข้ามสัตว์จำพวกค้างคาวจะบินได้ช้ากว่า เนื่องจากสรีระของปีกค้างคาว มันจะสร้างแรงต้านได้มากกว่า นั่นก็คือโดยทั่วไปแล้วพวกมันถือว่าบินช้ากว่านก แต่มันก็มีค้างคาวอยู่ชนิดหนึ่งที่สามารถทำความเร็วได้อย่างเหลือเชื่อ จากการศึกษาใหม่พบว่าค้างคาวหางอิสระบราซิล หรือในชื่อภาษาอังกฤษ brazilian free-tailed bat เจ้าค้างคาวหางอิสระบราซิลได้รับการบันทึกสถิติความเร็ว ในการบินแนวราบของพวกมันที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องบอกเลยว่ามันเร็วกว่านกทุกชนิดที่มนุษย์เคยรู้จัก การตรวจวัดความเร็วของค้างคาวชนิดนี้ นักวิจัยได้ติดเครื่องส่งสัญญาณวิทยุขนาดเล็ก เอาไว้ที่หลังของค้างคาวคืนละหนึ่งตัวรวมทั้งหมดเจ็ดตัว แล้วใช้เครื่องบินเลสเซนนาหนึ่งเจ็ดสอง บินออกจากสนามบินที่ใกล้กับถ้ำของค้างคาวเพื่อติดตามพวกมัน จากการติดตามสัญญาณวิทยุทำให้พวกเขาสามารถวัดเส้นทางการบินของค้างคาวได้ และพวกเขาก็พบว่าในระยะเวลาสั้นๆ พวกมันสามารถทำความเร็วสูงสุดเป็นประวัติการณ์ นั่นหมายความว่าเจ้าค้างคาวอิสระบราซิล มันสามารถบินในแนวราบได้เร็วกว่านกชนิดอื่นๆถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นรวมไปถึงนกนางแอ่นและเหยี่ยวเพเรกรินอีกด้วย คราวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะมองสัตว์ชนิดไหนว่าเร็วที่สุดในโลก จะเป็นเจ้าเหยี่ยวเพเรกรินที่บินในแนวดิ่งได้เร็วที่สุดในโลก หรือจะเป็นเจ้าค้างคาวอิสระบราซิลที่บินในแนวราบกันแน่ คิดเห็นอย่างไรคิดว่าสัตว์ตัวไหนควรที่จะได้รับตำแหน่งเร็วที่สุดในโลก ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราช่องเสียงปักษา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ